มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ก็ นะครับ มาเดินทางมาถึงแล้ววันนี้จะ ขึ้นไปยังตู้คอนเทนเนอร์นะครับนะ บันไดใหม่บันไดใหม่ วันนี้จะมาทดสอบบันไดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนะโอ้ย ผมระบอกกล้าพี่น้องเอ้ย เฮ้ยวิลิวิลิวิลิอะไรนะตัวอะไรนะตัวอะไรนะ อะไรนะเอ้ยเลย นี่ ติ๊ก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 ตุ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 ๊กดูดูดูวิ่งนะครับ นั่นไปหยอกนะครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับวิ่งขึ้นไป นั่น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  เขาจะชอบวิ่งขึ้นต้นนี้นะครับเพราะว่าเขาขึ้น ง่ายนะครับ เริ่มชำนาญนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบบันไดใหม่นะครับซึ่งลุงปานก็ได้ เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นหน่วยกล้าตายคนแรกวันนี้นะครับ พอเราขึ้นมันตรงบันไดไม่ได้นะครับเพราะว่าลุงปานได้ทาสี นี่นะครับ นี่ตรงนี้แหละที่มันมีปัญหาเมื่อวานนะครับนี่ รอยตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเชื่อมไม่ดีนะครับ นี่มันจะ นี่นะครับ มันจะเป็นช่วงยาวนะครับความสูงของนี่ก็จะประมาณ 6-7 เมตร ก็ต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับ ไม่ใช่ว่าลุงปานเชื่อมไม่ดีนะครับ โอ้ย คืออ่อนไปนี่เนาะ รู้สึกเสียวๆนะครับ ก็จะเอาอุปกรณ์ขึ้นก่อนนะครับ อุปกรณ์การทำงาน ก็ค่อยๆขึ้นนะครับ ค่อยๆไต่ขึ้นทีละน้อยละน้อยขยอยขยอยพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแล้วเราก็จะถ่ายลงไป โอ้มาเจอยูทูบเบอร์นะครับนั่งซุ่มนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย ผมชอบเสี่ยงครับ แต่ก็วิววิวอยู่นะ ฝนเริ่มตกปล่อยๆแล้วนะครับนะ หลังจากที่พยายาม ขึ้นมายัง นี่นะครับ ดูความสูงชันนะครับ นะครับ ก็เหตุผลมันไม่มีอะไรนะครับ ไม่ใช่ว่า ทำไม่ดีนะครับ เพราะใช้มาเรื่อยนะครับ แต่ว่าเป็นความ เข็มขัดสั้นนะครับ หรือคาดไม่ถึงนะครับ เพราะว่า จากที่เราเคยขึ้นมาทุกวันทุกวันขึ้นมานะครับ แม่บ้านสั้นก็ขึ้น แต่ไม่เป็นอะไร ผมเนี่ยน้ำหนักประมาณ 60 โลนะครับ บวกกับลังเครื่องมือขึ้นมาพร้อมเลยนะครับ หิ้วขึ้นมา มันก็เลยเพิ่มเข้าไปประมาณ 30-40 โล หนักมาก เป็นร้อย ทีนี้พอขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมีความยาว การต้านทานของความยาวมันก็เลยอ่อน ตัวนะครับ พอขึ้นมาปุ๊บไต่ขึ้นมามันก็โยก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  หักฟับเข้าไปนะครับ แต่ ดีดวงอย่างดี ที่มีบันไดอลูมิเนียมตัวเนี้ยเนี่ยครับ ช่วยค้ำนะครับ เป็นตัวค้ำนะครับ ก็เลย ไม่เป็นอะไรนะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ อัปเดตให้ FC ได้ดูนะครับ ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ ฝนกำลังตกปล่อยๆนะพี่น้อง ตกปล่อยๆ <coughs> วันนี้ก็จะมา ติดหลอดไฟนะครับ ติดหลอดไฟ2หลอดนี้นะครับ รู้สึกว่าน้องจะซื้อมาแล้วแหละนะครับ ก็เลยจะติด แล้วก็จะการทำการเชื่อม ไฟมานะครับ เข้ามาแล้วก็ทดลองการใช้งานดูว่า ใช้ได้หรือไม่นะครับ ให้มันครบสมบูรณ์ นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็ บรรยากาศดีมากนะครับ ฝนตกนะครับสาดไม่ถึงแน่นอนนะครับ เพราะว่า ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ย ชายคาตัวนี้นะครับ จะกั้นอยู่ ครับ วันนี้ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ เช็คอุปกรณ์นะครับ ปึ๊บ ก่อนทำงานนะครับใส่ไฟนะครับ รอ เนี่ยครับ น้ำหนักไม่ใช่น้อยๆ นะครับ มีแต่พวกน็อตพวกเกลียวปล่อยที่ใช้งานแล้วก็นำมาที่เป็นอะไหล่นะครับ มาเพื่อเป็นอะไหล่นะครับ น้ำหนักมันถึงเยอะนะครับ หิ้วมือเดียวนี่ไม่ได้นะครับ ต้องสองมือ ถึงกับนั่นต้องแบกขึ้นมาด้วยซ้ำนะครับ ลังตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ มันก็คงเป็นอยู่ที่น้ำหนักนะครับ เพราะว่า รวมลังพวกนี้แล้วก็ตัวผมนี่ก็เกือบ 100 กิโลแล้วนะครับ แล้วเวลาขึ้นมาก็โยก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 นะครับ ทำให้เราต้องระวังนะครับ ไม่ต้องฉุกคิดก่อนทำนะครับ ก็อัปเดตให้ FC ได้ดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ชมแล้วอย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องช่างเดี่ยว ชาแนล ขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 1 นะครับ ถ้าท่านใดที่ชอบเสี่ยงดวงก็เอาพอแต่น้อยๆ นะครับ ให้เป็นกระไสนะครับ มาอัปเดตให้ช่วงเช้านะครับ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ